สวัสดีครับ วันนี้ก็ เป็นเหรียญ 1 เซนนะครับผม ของสหรัฐอเมริกาเหมือนเดิมนะครับ อาจจะชุดนี้ก็จะเป็นชุดพ.ศ.เก่าหน่อยนะครับผม ก็จะมีเหรียญแรกก็จะเป็น ปี 1960 D นะครับผม ต่อไป 1961 D ครับ 1 เซนนะครับผม สหรัฐอเมริกาครับ อันนี้ก็จะเป็น 1964 นะครับ 62 กับ 63 ไม่มีนะครับผม ก็จะเป็น 64D นะครับ ก็จะเป็น 1965 ครับผม 1965 1966 ไม่มีนะครับ อันนี้เป็น 1967 นะครับผม ต่อไป ก็จะเป็น 1968 นะครับ ต่อไป ก็จะเป็น 1970 นะครับผม ครับ ชุดนี้ก็มีอยู่ 7 เหรียญนะครับผม ก็จะมีปี 1960 D นะครับ 1961 D นะครับ 1964 D นะครับ 1965 ครับ 1967 ครับ 1968 1970 D ครับผม อันนี้ก็ มาชมด้านหลังของ 1960 นะครับผม ครับ อันนี้เป็นของ 1960 นะครับ 1 เซนนะครับผม ครับ ต่อไป ก็จะเป็นด้านหลังของ 1961 นะครับ ครับ 1 เซนครับผม สหรัฐอเมริกาครับ ต่อไป 1964 นะครับผม ด้านหลังครับ 1965 ครับผม ครับ ต่อไป 1967 ครับ ครับผม ต่อไป 1968 ครับ ทุกเหรียญยังสวยนะครับผม สภาพยังสวยมากนะครับยังคมชัดอยู่นะครับ1968นะครับผม1970ตัวนี้จะเป็น S นะครับไม่ใช่ D นะครับผม จะเป็นโหมด S อยู่ข้างล่างนะครับ จะเป็น S นะครับ1970นี่จะเป็น S นะครับผม ด้านหลังนะครับ ครับเป็นวันเซนสหรัฐอเมริกานะครับผม สภาพก็ยังสวยงามนะครับ ครับ นี่จะให้ดูอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ1968นะครับ67ครับ65ครับ64ครับ61ครับ1960ครับ ครับทั้งหมดชุดนี้ก็จะมี7เหรียญนะครับผม ก็จะมีหายไปบ้าง62กับ63ไม่มีนะครับผม ก็จะไป64 65เลยนะครับ66ไม่มีนะครับ มี67 68 69ไม่มีนะครับก็จะเป็น 70S นะครับผม 70S นะครับ ครับถ้าท่านผู้ใดสนใจนะครับชุดนี้นะครับ ก็โทรมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 095 537 9440 ครับผม ครับ ครับคลิปนี้ ลูกออสก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ